สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก ที่น่ารักทุกคนนะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาเรียนคณิตศาสตร์นะคะ ซึ่งในชั่วโมงนี้นะคะครูมดก็จะมาทดสอบนะคะท้ายหน่วยเรื่องรูปหลายเหลี่ยมนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำแบบทดสอบกันนะคะ ครูมดก็จะเฉลยใบงานที่ เจ็ดจุดหนึ่งห้า นะคะ ให้นักเรียนทุกคนนะคะ ได้ตรวจสอบความถูกต้องแล้วก็แก้ไขให้เรียบร้อยนะคะ อ่ะในส่วนของข้อที่หนึ่งนะคะก็คือ โจทย์นะคะมีอยู่ว่ากระดาษรูปหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่านะคะ แต่ละด้านยาว สี่ เซนติเมตร ด้านที่ขนานกันอยู่ห่างกัน เจ็ด เซนติเมตร ด้านหน้าของกระดาษแผ่นนี้มีพื้นที่เท่าใดนะคะ อ่ะแล้วเราก็วาดรูปคร่าวๆนะคะ เป็นรูปหกเหลี่ยมนะคะ ด้านเท่ามุมเท่านะคะ ก็จะได้รูปนะคะ ตามที่ครูมดวงอยู่นี้เลยนะคะอ่ะวิธีทำนะคะก็จะเขียนว่าแบ่งรูปหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่านะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีขนาดเท่ากันได้หกรูป แต่ละรูปมีฐานยาว สี่ เซนติเมตร เนื่องจากด้านที่ขนานกันของรูปหกเหลี่ยม ห่างกัน เจ็ด เซนติเมตร ดังนั้นรูปสามเหลี่ยมแต่ละรูปมีความสูง เจ็ด หารด้วย สอง เท่ากับ สามจุดห้า เซนติเมตร รูปสามเหลี่ยมหนึ่งรูปมีพื้นที่เศษหนึ่งส่วนสองคูณ สามจุดห้า คูณ สี่ เท่ากับ สามจุดห้า คูณ สอง ตารางเซนติเมตร เท่ากับนะคะ เจ็ด ตารางเซนติเมตร แสดงว่ารูปสามเหลี่ยมหกรูปมีพื้นที่นะคะ ก็เอาหกไปคูณกับเจ็ด เท่ากับ สี่สิบสอง ตารางเซนติเมตร ดังนั้นด้านหน้าของกระดาษแผ่นนี้นะคะ มีพื้นที่ สี่สิบสอง ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ แล้วก็ตอบ สี่สิบสอง นะคะ เป็นเลขไทยนะคะ ตารางเซนติเมตร อ่ะในส่วนของใครที่ว่าจดไม่ทันนะคะ นักเรียนสามารถกดหยุดวิดีโอนะคะ ในการจดก่อนได้นะคะ อ่ะ ข้อที่สองนะคะ โจทย์มีอยู่ว่า สนามหญ้า รูปสี่เหลี่ยมคางหมูแห่งหนึ่ง มีความยาวรอบรูป ห้าสิบ เมตร ด้านที่ไม่ขนานกันยาว แปด เมตร และ สิบสอง เมตร ด้านที่ขนานกันอยู่ห่างกัน แปด เมตร สนามหญ้านี้มีพื้นที่เท่าใดนะคะ จากโจทย์เราก็มาวาดรูปคร่าวๆได้ตามนี้เลยนะคะ อ่ารูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ ก็คือด้านที่ขนานกันเนี่ยมีระยะห่างกันนะคะ แปด เมตร แล้วก็ด้านที่ไม่คู่อ่าไม่ขนานกันนะคะ ก็คือด้านหนึ่งยาว แปด อีกด้านหนึ่งยาว สิบสอง นะคะ วิธีทำนะคะจึงเขียนว่าสนามหญ้ารูปสี่เหลี่ยมคางหมู มีความยาวรอบรูป ห้าสิบ เมตร เนื่องจากความยาวของด้านคู่ ที่ไม่ขนานกันยาว แปด บวก สิบสอง เท่ากับ ยี่สิบ เมตร จะได้ว่าผลบวกของความยาวของด้านที่คู่ขนานกันยาว ห้าสิบ ลบ ยี่สิบ เท่ากับ สามสิบ เมตร พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูงคูณผลบวก ของความยาวของด้านคู่ขนาน สนามหญ้ารูปสี่เหลี่ยมคางหมูมีพื้นที่เศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูงก็คือแปดคูณผลบวกของความยาวของด้านคู่ขนานก็คือคูณสามสิบ ได้เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบตารางเมตร ดังนั้นสนามหญ้ามีพื้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบตารางเมตร ตอบหนึ่งร้อยยี่สิบตารางเมตรเป็นเลขไทยนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะเราก็อ่ะครูมดนะคะก็มีกิจกรรมเกมนะคะมาให้นักเรียนทุกคนนะคะได้ ฝึกนะคะทักษะกระบวนการคิดกันนะคะ กิจกรรมเกมนะคะมีชื่อว่า Math Puzzle นะคะ อ่ะ Math Puzzle นะคะปริศนาคณิตศาสตร์หรือว่าปริศนารูปภาพนะคะสำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ ก็ลองให้นักเรียนนะคะได้แก้ดู นะคะ ก็จะมีตัวเลขบวกกันเท่ากับไดโนเสาร์สีฟ้านะคะ บรรทัดแรกเลยนะคะ สิบสองบวกสี่เท่ากับไดโนเสาร์อ่าไดโนเสาร์สีฟ้าเนาะ บรรทัดที่สองไดโนเสาร์สีแดงบวกเก้าได้เท่ากับสิบห้านะคะ บรรทัดที่สาม ยี่สิบลบไดโนเสาร์สีเขียวนะคะ เท่ากับเจ็ดและบรรทัดสุดท้ายนะคะ ถามว่าไดโนเสาร์ไดโนเสาร์สีฟ้าบวกไดโนเสาร์สี แดงนะคะ บวกไดโนเสาร์สีเขียวได้เท่ากับเท่าไหร่นะคะอ่ะจากปริศนาภาพนี้นะคะ เดี๋ยวครูมดจะให้เวลานักเรียนทุกคนนะคะหนึ่งนาทีนะคะ ในการแก้ปริศนารูปภาพนี้นะคะ เมื่อครบหนึ่งนาทีแล้วครูมดจะมาเฉลยให้ดูนะคะ ตอนนี้เริ่มจับเวลาค่ะ ตอนนี้นะคะ เวลาผ่านไปแล้วนะคะ สามสิบ วินาทีนะคะ เหลือ เหลือเวลาอีก สามสิบ วินาทีสุดท้ายนะคะ เหลือเวลาอีก สิบ วินาทีสุดท้ายค่ะ อ่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ เราก็มาดูกันเลยค่ะ ใน ในบรรทัดแรกนะคะ ก็คือ สิบสอง บวกกับสี่เนี่ย จะได้ผลลัพธ์เท่ากับไดโนเสาร์สีฟ้าใช่ไหมคะ ซึ่ง สิบสอง บวกสี่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่คะ ได้ สิบหก ถูกต้องไหมคะ ต่อมานะคะไดโนเสาร์สีแดงนะคะบวกกับเก้าได้ผลลัพธ์เท่ากับสิบห้าแสดงว่าไดโนเสาร์สีแดงมีค่าเท่าไหร่เอ่ยก็ต้องมีค่าเท่ากับหกถูกต้องไหมคะเพราะว่าหกบวกกับเก้าได้เท่ากับสิบห้า ต่อมาในบรรทัดที่สามนะคะยี่สิบลบไดโนเสาร์สีเขียวมีค่าเท่ากับเจ็ดแสดงว่าไดโนเสาร์สีเขียวต้องมีค่าเท่าไหร่ ไดโนเสาร์สีเขียวต้องมีค่าเท่ากับสิบสามเพราะว่ายี่สิบลบสิบสามมีค่าเท่ากับเจ็ดนะคะ ในบรรทัดสุดท้ายนะคะไดโนเสาร์สีฟ้ามีค่าเท่ากับสิบหกไดโนเสาร์สีแดงมีค่าเท่ากับหกและไดโนเสาร์สีเขียวมีค่าเท่ากับสิบสามการทำบวกลบคูณหารละคนนะคะก็คือจะมีอยู่สามขั้นตอนนะคะในขั้นที่หนึ่งเลยถ้า ในโจทย์มีวงเล็บนะคะให้ทำในวงเล็บก่อนขั้นที่สองถ้ามีเครื่องหมายคูณหรือเครื่องหมายหารให้ทำคูณหรือหารก่อนโดยทำจากซ้ายไปขวาในกรณีที่มีเครื่องหมายคูณและเครื่องหมายหารนะคะหลายเครื่องหลายเครื่องหมาย แล้วก็ขั้นที่สามเลยนะคะถ้ามีเครื่องหมายบวกหรือเครื่องหมายลบนะคะก็เหมือนกันนะคะทำโดยทำจากซ้ายไปขวานะคะในกรณีที่มีเครื่องหมายบวกหรือเครื่องหมายลบหลายเครื่องหมายนะคะอ่าสำหรับข้อนี้นะคะก็คือจะสังเกตเห็นว่ามีเครื่องหมายบวกสองเครื่องหมายแสดงว่าต้องทำเครื่องหมายที่อยู่ทางไหนก่อนคะก็ต้องทำเครื่องหมายบวกที่อยู่ทางซ้ายมือเราก่อนนะคะก็คือเอาสิบหกบวกกับหกก่อนนะคะได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ค่อยบวกกับสิบสามนะคะอ่ะทีนี้นะคะเราก็ดำเนินการบวกนะคะสิบหกบวกกับหก นะคะได้เป็นยี่สิบอ่ายี่สิบสองนะคะ ยี่สิบสองอ่าบวกอีกสิบสามเป็นเท่าไหร่คะ เป็นสามสิบห้านะคะดังนั้นนะคะปริศนา ภาพนี้นะคะจึงมีคำตอบนะคะเท่ากับ สามสิบห้านั่นเองค่ะใครที่คิดได้นะคะถือว่าเก่งมากๆเลยนะคะปรบมือให้เลยนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะเราก็มาเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนของเรากันได้เลยค่ะเนื้อหาบทเรียนนะคะก็คือเราจะทดสอบนะคะท้ายหน่วยเรื่องรูปหลายเหลี่ยมนะคะอ่า ซึ่งวิธีการทดสอบเนี่ยครูมดก็จะทดสอบตั้งแต่ในเรื่องของ อ่า ตั้งแต่ต้นเลยนะคะการหาความยาวนะคะของรูปหลายเหลี่ยมนะคะความยาวรอบรูปนะคะหาพื้นที่นะคะ อ่ารวมถึงหาขนาดของมุมภายในแล้วก็โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่นะคะอ่ะทีนี้เราก็ไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะที่จะใช้ทดสอบนักเรียนนะคะก็คือนักเรียนสามารถนะคะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่ข้อข้อที่หนึ่งนะคะคือหาผลบวกของขนาดของมุมภายในของรูปหลายเหลี่ยมได้นะคะ อ่ะข้อที่สองนะคะแสดงวิธีหาความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยมได้นะคะ ข้อที่สามนะคะแสดงวิธีหาพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมนะคะ และข้อที่สี่นะคะข้อสุดท้ายเลยก็คือแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวรอบรูปและพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมได้นั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะอ่ะก่อนที่เราจะไปดูแบบทดสอบกันนะคะครูมดก็จะไปทบทวนนะคะใน เรื่องต่างๆให้กับนักเรียนนะคะ อ่ะ เรื่องแรกเลยนะคะ ก็จะทบทวนให้ในเรื่องของอ่าการหาความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยมนะคะอ่ะอย่างเช่นนะคะ อันนี้ครูก็จะมีรูปหลายเหลี่ยมมาให้อยู่สองรูปนะคะ ด้านบนเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ อ่าจัตุรัสนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ เป็นรูปหกเหลี่ยมนะคะ ด้านเท่ามุมเท่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นเริ่มเริ่มในการหาความยาวของรูปรอบรูปนะคะ ของรูปหลายเหลี่ยม คือนักเรียนเนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่า การหาความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยมเนี่ย ถ้าเป็นพวกรูปหลายเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่านะคะ ก็คือนักเรียนก็จะเอาความยาวด้านหนึ่งด้านเนี่ยไปคูณกับ จำจำนวนด้านที่มีถูกไหมคะ อย่างเช่นอันนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านนี้ยาวสองให้ความยาวมาสองแต่นักเรียนรู้ว่าเนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่านะคะ อ่าสองเมตร อย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราจะหาความยาวรอบรูปนักเรียนรู้อยู่แล้วว่าทุกด้านมันมีความยาวเท่ากัน นักเรียนก็นับแค่จำนวนด้านว่าว่ามีกี่ด้าน อันนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า ดังนั้นจึงมีสี่ด้าน เมื่อหาความยาวรอบรูปนักเรียนก็ใช้สี่คูณกับสองเท่ากับแปด แสดงว่าความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่านี้นะคะ มีความยาวรอบรูปเท่ากับแปดเมตรนั่นเองนะคะ แต่ถ้าในกรณีที่ไม่ใช่รูปหลายเหลี่ยมนะคะ ด้านเท่ามุมเท่าทำอย่างไร ก็คือให้เอาความยาวของด้านแต่ละด้านนะคะ มาบวกกันทั้งหมดนั่นเอง ก็ ก็จะได้ความยาวรอบรูปนะคะ ของรูปหลายเหลี่ยมนั้นๆนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ ครูมดก็จะไป ทบทวนในเรื่องของ การหาขนาดของมุมภายในของรูปหลายเหลี่ยมนะคะเดี๋ยวขอลบ ตัวเลขก่อนนะคะ การหาขนาดของมุมภายในของรูปหลายเหลี่ยมนะคะ วิธีการทำนะคะก็คือ อ่าก็คือเราจะแบ่งรูปหลายเหลี่ยมเนี่ยออกให้เป็นรูปสามเหลี่ยมถูกต้องไหมคะ เราจะหามุมภายในของรูปหลายเหลี่ยมได้ด้วยการแบ่งรูปหลายเหลี่ยมให้เป็นรูปสามเหลี่ยม วิธีการแบ่งนะคะ อย่างเช่น รูปสี่เหลี่ยมนะคะอ่าครูมดก็จะลากเส้นทะแยงมุมนะคะ เพื่อจะแบ่งรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ให้เป็นรูปสามเหลี่ยม ซึ่งเมื่อแบ่งแล้วนะคะ เส้นทะแยงมุมที่เราลากนะคะ จะต้องห้ามเส้นทะแยงมุมห้ามตัดกันนะคะ อันนี้นะคะจากรูปสี่เหลี่ยมเนี่ย เราจะแบ่งได้รูปสามเหลี่ยมถึงสองรูปถูกต้องไหมคะ เมื่อเรารู้ว่าแบ่งได้รูปสามเหลี่ยมถึงสองรูปนะคะ ก็คือเรารู้ว่ามุมภายในของรูปสามเหลี่ยมหนึ่งรูปเนี่ยมีค่าเท่าไหร่คะ มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาใช่ไหมคะ อันนี้เป็นสองรูปดังนั้นแล้วก็เอาหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ บวกกับหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ ก็เท่ากับ นะคะ สามร้อยหกสิบ องศานั่นเองนะคะ มุมภายในของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ หรือนักเรียนจะเขียนว่านักเรียนรู้ว่ารูปสามเหลี่ยมหนึ่งรูปเนี่ยมี มุมภายในเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ แต่รูปสี่เหลี่ยมแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมได้กี่รูปคะสองรูปก็เอาสองไปคูณหนึ่งร้อยแปดสิบก็เท่ากับสามร้อยหกสิบ องศาเลยแบบนี้นะคะ รูปหกเหลี่ยมก็เหมือนกันนะคะ แล้วก็แบ่งนะคะ ลากเส้นทะแยงมุมนะคะ โดยเส้นทะแยงมุมเนี่ยห้ามตัดกันเด็ดขาดนะคะอ่ะ อันนี้นะคะเป็นรูปหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่านะคะ ก็จะแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ รูปนะคะ ก็เหมือนกันนะคะ นักเรียนจะถนัดใช้ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ บวก หนึ่งร้อยแปดสิบ บวก หนึ่งร้อยแปดสิบ บวก หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็ได้ หรือนักเรียนจะใช้ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ คูณ คูณ สี่ นะคะ อ่า ถ้านักเรียนใช้ หนึ่งร้อยแปดสิบ คูณ สี่ นะคะ ได้เท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ คูณ สี่ ได้เท่ากับ เจ็ดร้อยยี่สิบ นะคะ แล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบ บวก หนึ่งร้อยแปดสิบ บวก หนึ่งร้อยแปดสิบ บวก หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็เท่ากับ เท่ากับนะคะ เจ็ดร้อยยี่สิบ เหมือนกันนะคะ แต่ทีนี้ฟังให้ดี ครูมดมีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ถ้านักเรียนเนี่ย บางคนอาจจะไม่ถนัดแบ่งนะคะ แบ่งรูปหลายเหลี่ยมให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ มีวิธีหนึ่งที่ง่ายมากเลยนะคะ ก็คือให้นักเรียนนะคะ ลืมไปหรือยังคะ ที่ว่าสมมติอย่างเช่นอันนี้นะคะ เป็นรูปกี่เหลี่ยมคะ เป็นรูปหกเหลี่ยมนะคะ ให้เอาจำนวนเหลี่ยมเนี่ย อ่ะ เป็นรูปหกเหลี่ยมนะคะ อย่างเช่นตรงนี้นะคะ เดี๋ยวครูมดเปลี่ยนสีปากกาแป๊บนึงนะคะ เป็นรูปหกเหลี่ยมใช่ไหมคะ ก็เอาหกนะคะ ตั้งไปลบออกสอง ก็คือไปลบออกสองเหลี่ยมนะคะ แล้วก็ใส่วงเล็บนะคะ ลบออกได้เท่าไหร่นะคะ มาคูณกับ หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็จะได้จำนวน อ่า ได้ขนาดของมุมภายในของรูปหลายเหลี่ยมนั้นๆออกมานะคะ ไม่เชื่อนักเรียนลองเอา หก นะคะ ไปลบสอง เป็นเท่าไหร่คะ เป็นสี่ สี่คูณหนึ่งร้อยแปดสิบ ก็เท่ากับ เจ็ดร้อยยี่สิบ อยู่ดี ถูกต้องไหมคะ อ่า อันนี้คือวิธีแบบง่ายๆเลยนะคะ ในกรณีที่นักเรียนเนี่ยแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมไม่เป็น หรือนักเรียนอาจจะงงหรือสับสนว่า เอ๊ะ เราแบ่งถูกไหมนะคะ อ่ะ มาดู มาดูรูปสี่เหลี่ยมนะคะ อย่างรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ ก็คือเอาสี่นะคะ วงเล็บเปิดสี่ไปลบออกสองนะคะ แล้วคูณหนึ่งร้อยแปดสิบ ซึ่งสี่ลบสองเนี่ย เราก็ต้องทำสี่ลบสองก่อนนะคะ เพราะว่าการทำบวกลบคูณหารละคนเนี่ย ก็คือเราจะต้องดำเนินการลบในวงเล็บก่อนเนาะ อ่ะสี่ลบสองนะคะ ก็ได้เท่าไหร่คะ ได้สอง สองคูณหนึ่งร้อยแปดสิบ ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ สามร้อยหกสิบ องศานั่นเอง เป็นไงคะ ง่ายไหมคะ การหาขนาดของมุมภายในของรูปหลายเหลี่ยม ง่ายนะคะ อยู่ที่ว่าเราจะถนัดสะดวกใช้แบบไหนนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ ก็มาดูในเรื่อง อ่ะ ครูมดก็จะมาทบทวนนะคะ ในเรื่องของสูตรการหาพื้นที่นะคะ ของรูปหลายเหลี่ยมต่างๆกันนะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดนะคะ อ่า ห้า สูตรดังนี้นะคะ สูตรที่หนึ่งเลยนะคะ คือพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะคะ สูตรมีอยู่ว่าเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูงคูณความยาวของฐาน สูตรที่สองนะคะ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูงคูณผลบวกของความยาวของด้านคู่ขนาน แล้วก็สูตรที่สามนะคะ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของความยาวของเส้นทแยงมุม สูตรที่สี่ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของความยาวของเส้นทแยงมุม และสูตรที่ห้า สูตรสุดท้ายนะคะ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของความยาวของเส้นทแยงมุม นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าสูตรนะคะของพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส และรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนี่ย คือจะใช้สูตรเดียวกัน เหตุผลก็เพราะว่าทั้งสามรูปสี่เหลี่ยมนี้นะคะ เขาเส้น อ่า เขามีเส้นทแยงมุมที่ตัดกันเป็นมุมฉากนะคะ ดังนั้นจึงใช้สูตรการหาพื้นที่เป็นสูตรเดียวกันนั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะเราก็ไปดูแบบทดสอบของเรากันได้เลยค่ะ อ่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นใบงานที่ เจ็ดจุดหนึ่งหก นะคะ แบบทดสอบท้ายหน่วยเรื่องรูปหลายเหลี่ยมนะคะ อ่ะ ก็จะว่า อ่ะ ครูมดก็จะมีมาให้นะคะ ตามจุดประสงค์นะคะ นัก อ่ะ ในแบบทดสอบเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด สามหน้ากระดาษนะคะ นักเรียน เดี๋ยวไฟล์ใบงาน อ่า แบบทดสอบนะคะ ใบงานที่ เจ็ดจุดหนึ่งหก นี้นะคะ ครูมดจะแนบต่อเป็นไฟล์นะคะ ต่อจากคลิปวิดีโอการสอนให้นักเรียนทุกคนเนี่ยสามารถเข้าไปเปิดดูและดาวน์โหลดกันได้นะคะ อ่ะ ในใบงานที่ เจ็ดจุดหนึ่งหก นะคะ ก็คือครูมดจะทดสอบตามจุดประสงค์เลยนะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ จุดประสงค์นะคะ ในจุดประสงค์ที่หนึ่งนะคะ ในจุดประสงค์ที่หนึ่งเนี่ย ก็คือจะเป็นการหาขนาดของมุมภายในของรูปหลายเหลี่ยมนะคะ จุดประสงค์ อ่ะ ก็จะมีคะแนนนะคะ ในแต่ละจุดประสงค์ จุดประสงค์ที่หนึ่งเนี่ย ครูมดให้สองคะแนนนะคะ จุดประสงค์ที่สองนะคะ ก็คือการหาความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยมก็จะมีหนึ่งข้อนะคะ จุดประสงค์ที่หนึ่งมีหนึ่งข้อ จุดประสงค์ที่สองมีหนึ่งข้อนะคะ จุดประสงค์ที่สองมีหนึ่งคะแนนนะคะ จุดประสงค์ที่สามนะคะ จะมีสองข้อก็คือการหาพื้นที่นะคะ จากรูปที่กำหนดให้นะคะ ในรูปที่หนึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรดูเอานะคะ รูปที่สองเป็นรูปอะไรนะคะ ก็ใช้สูตรการหาพื้นที่เขียนขึ้นมาก่อนนะคะ ว่าเป็นรูป อ่า การหาพื้นที่ของรูปอะไร แล้วก็ค่อยแทนค่าในสูตรนะคะ ในจุดประสงค์ที่สามเนี่ยจะเป็นสี่คะแนน เพราะว่ามีสองข้อ ดังนั้นจึงได้ข้อละสองคะแนนนะคะ จุดประสงค์สุดท้าย จุดประสงค์ที่สี่เลยก็คือการแสดงวิธีหาคำตอบก็คือ อ่า โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวรอบรูปนะคะ และพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมนะคะ อ่า แต่อันนี้ก็จะเป็นโจทย์ อ่า นักเรียนต้องอ่านโจทย์นะคะ ว่ามันเป็นการหาพื้นที่หรือว่าเป็นการหาความยาวรอบรูปนะคะ สำหรับโจทย์ปัญหานี้ครูมดให้ถึงสามคะแนนนะคะ รวมสี่จุดประสงค์นะคะ ทั้งหมดนะคะ สิบ คะแนนนะคะสำหรับทดสอบท้ายหน่วยนะคะของรูปหลายเหลี่ยมนะคะอ่าสิบคะแนนนะคะ ดังนั้นนะคะ อ่านักเรียนก็ตั้งใจทำนะคะ ถ้าอันไหนไม่ค่อยได้ก็เขียนมานะคะ เพราะว่าอย่างเช่นอันนี้นะคะ นักเรียนหลายคนอาจจะแบบว่าจุดประสงค์ที่สี่หนูไม่ได้เลยค่ะอะไรเงี้ย นักเรียนลองเขียนมาก่อน ลองแบบ เออ เรารู้อะเรารู้ว่าทำยังไงเงี้ยค่ะ แต่อาจจะติดตรงเขียนว่าเราไม่รู้จะเขียนว่ายังไงก็ลองเขียนมานะคะ อย่างน้อยก็มีคะแนนให้นะคะอ่ะทีนี้วิธีการทำแบบทดสอบนี้นะคะ เนื่องด้วยนะคะมี สี่ จุดประสงค์เนาะครูมดก็จะแบ่งนะคะ วิธีการทำใบงานที่ เจ็ดจุดหนึ่งหก นี้นะคะ ดังนี้ฟังให้ดี ใบงานที่ เจ็ดจุดหนึ่งหก นี้นะคะ ให้นักเรียนทุกคนนะคะทำใส่ในสมุดปกแข็งนะคะ เล่มสีเขียวนะคะ วิชาคณิตศาสตร์ นะคะ หรือถ้าใครจะสะดวกนะคะใครใครอยากจะทำในกระดาษ เอ สี่ หรือกระดาษรายงาน แล้วก็หรือนะคะ ใครจะปริ้นนะคะ ใบงานของครูมดนะคะ ออกมาทำแบบทดสอบนะคะ ก็ได้นะคะอ่ะฟังให้ดี พื้นที่ในการทำงานเนี่ยจะมีถึงสามหน้ากระดาษด้วยกัน อันนี้คือแล้วแต่นักเรียนเลือกเลยนะคะ ว่านักเรียนจะทำใส่ไหนๆนะอ่ะพื้นที่ในการทำแบบทดสอบเนี่ยจะจะใช้สามหน้ากระดาษด้วยกันนะคะ หน้าที่หนึ่งก็คือหน้าที่นักเรียนทำจุดประสงค์ที่หนึ่งและจุดประสงค์ที่สองอ่าครูมดคำนวณพื้นที่ให้แล้วนะคะ ไม่ว่านักเรียนจะทำในสมุดนักเรียนก็ทำพอทำในกระดาษ เอ สี่ ก็พอค่ะ หรือว่าจะปริ้นมาทำก็ได้นะคะ ฟังให้ดี หน้าที่หนึ่งให้นักเรียนทำจุดประสงค์ที่หนึ่งและจุดประสงค์ที่สองนะคะ หน้าที่สองให้นักเรียนทำจุดประสงค์ที่สามนะคะ และหน้าที่สี่นะคะให้อ่ะขออภัยค่ะ หน้าที่สามนะคะ ให้นักเรียนนะคะทำจุดประสงค์ที่สี่อ่าหรือพูดง่ายๆเลยนะคะครูมดเนี่ยทำไฟล์มาเป็นสามไฟล์นะคะ ก็ ทำหนึ่งหน้าอ่า ครูมดน่ะทำไฟล์นะคะมาสามหน้ากระดาษด้วยกันนะคะ ก็คือทำ หนึ่งหน้ากระดาษตามไฟล์ของครูมดเนี่ยต่อหนึ่งหน้าที่นักเรียนทำในสมุดหรือว่าในกระดาษ เอ สี่ นะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า แบบทดสอบท้ายหน่วยนะคะ ให้นักเรียนหน้าหน้าที่หนึ่งเนี่ยสามหน้ากระดาษที่ให้ทำนะคะ หน้าที่หนึ่งให้นักเรียนทำจุดประสงค์ที่หนึ่งและจุดประสงค์ที่สอง หน้าที่สองให้นักเรียนทำจุดประสงค์ที่สามและหน้าที่สามนะคะ ให้นักเรียนทำจุดประสงค์ที่สี่นะคะ ดังนั้นไฟล์การส่งงานครูมดจะสร้างไฟล์การส่งงานไว้ สามไฟล์ด้วยกันนะคะ ไฟล์ส่งงานที่หนึ่งจะเป็นการส่งงานหน้าที่หนึ่งหน้าที่นักเรียนทำจุดประสงค์ที่หนึ่งและจุดประสงค์ที่สองการไฟล์ส่งงานที่สองจะเป็นการส่งงานหน้าที่สองหน้าที่นักเรียนทำจุดประสงค์ที่สาม อ่าก็ไฟล์ส่งงานที่สามนะคะ จะเป็นการส่งงานหน้าที่สาม หน้าที่นักเรียนทำจุดประสงค์ที่สี่นะคะ ตามนี้เลยนะคะอ่ะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็ ฝากให้นักเรียนทุกคนนะคะ ตั้งใจทำแบบทดสอบท้ายหน่วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นคะแนนเก็บ ของนักเรียนเลยนะคะ สิบคะแนนเลยนะคะอ่ะ ข้อไหนที่ง่ายเนี่ยทำก่อนเลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของโจทย์ปัญหาเนี่ยไม่อยากให้ทิ้งนะคะ อยากให้ทำเขียนมานะคะ ว่าทำอย่างไรอะไรเงี้ยค่ะ เขียนมาตามความเข้าใจของนักเรียนโดยใช้หลักกระบวนการ วิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะ ที่ครูมดเคยสอนไปนะคะทำเข้ามาช่วยนะคะอ่ะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะอ่าก็ต้องลานักเรียนทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ